อันนี้เป็นแอปพลิเคชัน Google Earth หรือ เอ่อ เป็นแผนที่ทั่วโลกไง Google แอปพลิเคชัน Google Earth เนี่ยคือการดูแผนที่ทั่วโลก ส่วน Google Map เนี่ยมันจะเป็นส่วนหนึ่งของเว็บไซต์ google dot com Google Map Google Map ก็คือการดูแผนที่ทั่วโลกผ่านแอปพลิเคชันเบราว์เซอร์เว็บไซต์ แต่อันเนี้ยมันจะเป็นแอปพลิเคชัน Google Earth แอปพลิเคชัน Google Earth ก็คือโหลดมา ส่วน Google Map เนี่ยก็สามารถเข้าดูได้ผ่าน ดับเบิลยู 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 ดอท กูเกิล ดอท คอม อันนี้เราจะมาแอบดูป้ายึดบ้าน นี่นะคือ Google Earth ให้ดูก่อนเนี่ย นี่คือโฉมหน้า Google Earth นะคะ นี่คือแอปพลิเคชัน Google Earth นี่มันก็จะขึ้นมาหน้าแรกนี่นะคะ เป็นโลกใบนี้ Google Earth ก็คือแผนที่ทั่วโลก เนี่ยก็คือโลกใบนี้ มันก็จะมีรูปแว่นอยู่ตรงนี้นะ ก็คือค้นหา นี่คือ อ่า นี่คือที่อยู่บ้านที่เป็นข่าวดังทั่วประเทศไทยในตอนนี้จะเอาไปเล่นหวยอยู่ บ้านเลขที่ สิบสอง ทับ หนึ่งหนึ่งเก้า ซอยรามอินทราห้าสิบแปด แยกหก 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 ขีดสอง ก็เวลาพิมพ์คำค้นก็พิมพ์ไปเลยค่ะ จะพิมพ์คำว่ารามอินทราห้าสิบแปด หรือถ้าอยากจะค้นหาแบบง่ายๆอ่ะ ก็ต้องพิมพ์หมดเลย ทีเนี้ย พอเราถ้าอยากจะค้นหาแบบง่ายๆ ต้องพิมพ์ทั้งหมดนะ ทีเนี้ยพอเราพิมพ์ทั้งหมดเนี่ย มันก็จะไปขึ้นจุดที่ใกล้ที่สุด ฟืบ มันจะเป็นบ้านเลขที่ จุดที่ใกล้สิบจุดจุดที่ใกล้ที่สุดน่ะคือ บ้านเลขที่สิบสอง ซอยรามอินทราห้าสิบแปดแยกหกทับสอง ทีนี้เราก็มาขยายดู เอาตัวนี้ลง ทีเนี้ยเราก็เห็นแค่มุมบน เราก็มองเห็นแค่มุมบนทีเนี้ยเราอยากจะเห็นแบบชัดๆเนี่ยก็ให้กดที่ตัวคนเดินละเนี่ยเป็นรูปคนเดินพอมันพอกดที่ตัวรูปคนเดินทีเนี้ยมันจะเป็นเส้นสีฟ้าขึ้นแล้ว ตัวเส้นสีฟ้าเนี่ยมันจะทำให้เราเห็นเห็นภาพแบบ สาม ดี ได้เนี่ย เนี่ยคือ เนี่ยคือ ซอยรามอินทราห้าสิบแปดแยกหกทับสอง ทีนี้ก็ขยายหน่อยไอตัวไอตัว ปักหมุดเนี่ยไอตัวที่มันปักหมุดเนี่ยคือบ้านเลขที่สิบสองซอยรามอินทราห้าสิบแปด แต่บ้านที่โดนยึดน่ะคือบ้านเลขที่สิบสองทับหนึ่ง หนึ่งเก้า เอ๊ะจะทำยังไงอ่ะ ก็ขยายสักนิดนึง เอาให้ใกล้ที่สุด อ่าใกล้ที่สุด กดไปที่เส้นสีฟ้า พอกดไปที่เส้นสีฟ้ามันจะเริ่มขยายให้เห็นแล้ว นี่นะคะเป็นซอย ซอยห้าสิบแปดนี่คือ ซอยห้าสิบแปดแยกหกมันจะมีลูกศรก็ตามลูกศรไป มันน่าจะบ้านหลังเนี้ย มันน่าจะอยู่ตรงนี้แหละ พอดูอยู่ เมื่อกี้ยังดูอยู่ เจอแล้ว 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 นี่ไง นี่ไง บ้านที่ เนี่ย บ้านหลังเนี้ยคือบ้านที่โดนยึด แล้วก็ เนี่ย ใช่ เนี่ยคือบ้านเลขที่ป้า ป้ายึดบ้าน เนี่ย หลังนี้แหละ นี่คือภาพอัปเดตล่าสุดแล้วล่ะ ของ Google Earth นี่ก็คือสภาพในซอยก็เป็นซอยเงียบๆ ไม่มีอะไร เท่าที่เห็นก็เป็นซอยเงียบๆนะ แล้วก็บ้านในซอยเนี้ยบางหลังก็เป็นบ้านร้าง นี่รู้สึกจะเป็นต้นซอยนะ เนี่ย มันจะมี อ่า นี่ไง เนี่ย นี่แหละ นี่แหละ เนี่ยแหละคือต้นซอย ซอยรามอินทราห้าสิบแปด เนี่ย เนี่ยคือภาพต้นซอย ก็คือบ้านที่มีปัญหาอยู่ซอยนี้แหละ ซอยรามอินทรา ซอยรามอินทราห้าสิบแปด แยกหกทับสอง ก็ฝากไว้แค่นี้ค่ะ